พร้อมด้วย น้องโอปอนะครับ พี่น้องขอฝากด้วยครับเนี่ยจะออกรายการจันทร์พันดาวพี่น้องก็ช่วยโหวตกันด้วยครับกดไปที่ห้า นะครับสี่และตองเจ็ดตองแปด นะครับ น้องโอปอนะครับพี่น้อง จะเข้าแข่งขันรายการจันทร์พันดาว จันทร์ที่แปดนี้แล้ว พี่น้องชมอยู่ก็อย่าลืมโหวตให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
องค์จอมกษัตริย์ ศรีวิชัย ประทับอยู่ใน ตำหนัก เราโชคดี มีลูกรัก แต่ก็ยังทุกข์หนัก ใจแพ้ ให้คุณพิชัย ไปกองทัพ นี่มัน ไม่กลับมาเลย จะตายไปเป็นผี ลื่นหนีไปเฉยๆไม่คิดมาเอ่ย ปากแก่ พระเกรงไอ้คุณพิชัย จะมีหัวใจ เปลี่ยนแปลง
อย่าคิดมากไปเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ฉันแม่นม คนหนึ่ง ก็ได้ พึ่งพระบารมี ได้เลี้ยงโอรสด้วยอารีโดยไม่มีข้อแม้ จะเลี้ยงให้ ดี มิให้ด้อย ดิฉัน จะคอยดูแล
ข้าราชการ ทหารกล้า อยู่กับประชา รักไทย อยู่ในธรรมเนียบระเบียบวินัย ไม่เคยแน่นาย แน่วแน่
ไม่กลัวใคร หัวใจเพชร ขุนพลมีเกรดใจกล้า วินัยอำนาจศาสนา เทิดท ศรัทธาโดยแท้
ถ้าหากเกิดศึกสงครามศัตรูคิดตามมาฆ่า แล้วผมจะไม่ ไว้หน้า จะตามฆ่า คนแน่ จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวตีนกา จะให้พวกที่มา คอย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ ศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร
ถึงหนูเป็นเด็กรุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล แต่เดินด้วยใจมุ่งมั่น มาเติบใหญ่คงน่าอยู่ รักไทยเชิดชู ราชัน ทุกคนต่างรู้ หมู่เรา ผู้ชายคือเรา นักรบ ปกป้องทั่วพื้นพิภพ ศึกมาขอรบ โลดแล่น ยามปะทะจะไม่ถอย จะตามไปต่อยบนแสง หนูเอาไปลิเกนะจ๊ะ
อารวะก้อน
มาดูท่าพักผ่อนทน หนูเป็นลิเก ผ่อนทน มาดูฝั่งทนท่าพัก ตัดด้วย ที่ดีเด็ก
เสียงมันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ก็ต่อ ลำลูกเพชรนะจ๊ะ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 
เฮ้ยมึงเบาๆน้องมึงหน่อยปากมันยังไม่หายเลย ถวายพระโคมพระเจ้าพระองค์ท่าน
เจริญสุขเธอทุกคน รู้สึกว่าทหารแต่ละคนนี่
เป็นไงพงษ์
เออก็มีทั้งทหารแบบว่ามีฝีมือผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วแล้วก็มีทหารใหม่ด้วย
นี่มีทหารแล้วนี่มีหมอลำด้วยพระเจ้าค่ะโอ้อยู่ไม่สุขเลย
เอ
อันไหนเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ๋อ
ยังไม่อดนมเลยพี่เจ้าค่ะ
พลังเยอะเหลือเกินเออ ไอ้ไอ้หนูนั่งเฉยๆได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ อ๋อ ต้องมานั่งกับพี่เขา ตอนนี้เนี่ย เราเองนะมีลูกชาย แต่ว่าพระมเหสีนะก็สิ้นสวรรคตไปแล้ว ก็ได้แม่นมนี่แหละคอยดูแลลูกชายของเราขอบใจมาก
เพคะพระองค์ท่าน
ตอนนี้เราเองนะมีเรื่องกุ้มใจ
กุ้มใจเลยพระเจ้าพระองค์ท่าน
ก็คุณพิชัยนะสิ เราใช้ให้ไปสืบหอคุมประตูรบตั้งนานแล้ว
จะเอาโซ่ล่ามไว้เหรอ
แต่จนถึงป่านนี้เนี่ยคุณพิชัยยังไม่ยอมกลับมาเลย เราน่ะอดคิดไม่ได้ว่าคุณพิชัยจะต้องเป็นกบฏต่อแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเป็นแน่
พระองค์ท่าน อย่าทรงคิดเช่นนั้นเลยพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันคิดว่าคุณวิชัยเนี่ยคงไม่ใช่คนแบบนั้นเป็นแน่นอนพระเจ้าค่ะใช่พระเจ้าค่ะ
จริงด้วยเพคะพระองค์
เราก็บอกคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงกลับมาพระเจ้าค่ะ
พี่ขุนพิชัย
มาแล้วครับ
พี่
นานเกินไปหรือเปล่า
ทางด้านของพิชัย
พี่
คุณพิชัยไม่ยอม
ช้าก่อน
จะตามมาทำไม
โอ้โถก็เป็นห่วงพี่สิ
พี่บอกให้กลับบ้านไปไม่ต้องตามมา
นี่พี่พี่รู้ไหมตอนนี้พระองค์ท่านหาพี่เป็นกบฏถ้าพี่ขึ้นเฝ้าพระองค์ยังไงพี่ก็ต้องตายอย่างแน่นอนผมไม่ให้พี่ตายหรอกพี่
เป็นตายอย่างไรพี่ก็ไม่กลัว สมชายอย่ามาห้ามพี่กลับบ้านไป
นี่ พี่จะกลับหรือไม่กลับ
พี่ไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
เอ๊ะบอกเขาไม่กลับ
เอาไม่เป็นไรถ้าพี่ไม่กลับเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่ผมจะไม่ห่วงพี่ต่อไปแล้วไปนะ
นี่มึงไม่ได้เชื้อจากใครมาเนี่ยฮะ
ฮะไม่เชื่อจากใครล่ะก็ได้เชื้อจากแกสิ
แล้วกูถีบไปโน่น ประชา
จ๋า
เขากลับบ้านไปแล้ว
คุณพิชัย
ไปกลับบ้านไปไม่ต้องเป็นห่วง
ผมตามพี่มาเนี่ย ผมรักพี่ผมเป็นห่วงพี่นะ
เออเฮ้ย
กลับบ้านกันเถอะ
ประชาที่ผายคนเยอะนะ มึงทำอะไรเนี่ย
ผมมาตามพี่กลับบ้านไงพี่จะมาทำไมแล้วมาตายที่นี่หรือไงอะ
ไม่กลัวกลับไปเถอะไปรอที่บ้าน
กลับไม่กลับเนี่ยพี่จะกลับไม่กลับ
จะบอกไม่กลับ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับคืนนี้อด
เฮ้ยเฮ้ยกูกลับก็ได้ไป
อยู่นี่เลย
กูแล้วกูนั่งวินตามไป
พูดแล้วนะดีโตแล้วนะเราอ่ะ
มึงเนี่ยนะ
กูว่าไอ้ตัวนั้นเอาจริง
มันแอบชอบมันอยู่พระเจ้าค่ะพระองค์
น้องพูดไป
น้องเป็นห่วงยังไงก็ตามขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
ท่าน
ลูกชายเราน่ารักจริงๆเลย
ใช่เพคะ พระโอรสไม่เคยอ้อนเลยนะเพคะ
ไม่อ้อนเลย
ใช่เพคะเลี้ยงง่าย
คุณพิชัย
ดีแล้ว
ตั้งใจ ไม่อยู่ช้า จะขึ้นเฝ้าองค์ราชา ไม่ช้าใหญ่
ลูกเห็นก็เห็นถึงเมียที่ตายไป ไม่ต้องกังวลลูก
และน้อมเข้า มอบครานด้วยทันใด ขอก้มกราบองค์ทรงชัย องค์ราชา
มีคนมาขึ้นเฝ้าเลยเพคะ
ขอเดชะ บัดนี้กระหม่อมฉันคุณพิชัย ได้เดินทางมาขึ้นเฝ้า พระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
พี่ชัย
พี่ชัย รู้ใช่มึงจริงๆด้วยไอ้คนขายชาติ
เลยครับทำด้วยความโกรธครับไม่เคยส่งข่าว
ผมใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
พระใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
เออ
ก่อนพระเจ้าค่ะ
ครานั้นพระองค์ ผู้ทรงพบ
กระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
ฟังจบ แขนครั้ง ดังเพลิงไหม้ เหมือนดินกระซิวปลิวติด กับพิษไฟเอ่ย ว่าดูหรือ เป็นไปได้ ไอ้กา รี
ฉันก่อน
ว่าว่าเวยเพชรฆาตราชมัน
พระเจ้าข้า
ราชมัน จับตัวมัน
ใจเย็น
ว่าว่าเวยเพชรฆาตราชมัน จงจิกหัวมันไปฟันให้เป็นผี
พระใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
อกของมัน เอาควานผ่า อย่าปราณีเอออย่าให้มี โลหิตติดดิน กู
ฟังกระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
ตัดใบตองลองเลือดเชือดให้มากิน
ฉันกลัวตาย
ตกถึงดิน จะปรีการี อยู่
พระองค์ท่าน
จับมันไปฟันให้ยิ่งชายทั้งหลายดู พระสั่งเสร็จเสด็จสู่มนเทียน ชัย
พระองค์ ฟังผมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
ไม่เปิดโอกาสให้ขุนวิชัยได้ทักท้วง นี่ครับทำไปด้วยความโมโหครับ ใช้ไปเป็นสปายสายลับแต่นอกลู่นอกทาง นี่ครับจึงได้มีคำสั่ง ขุนวิชัยจะตายหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชมบทบาทนะครับ จากพระเอกมนต์เสกกันต่อนะครับ สำหรับพี่น้องที่มาจากบางบานครับเดี๋ยวคืนวันที่หกเมษายนวัดถนนนะครับ เดี๋ยวครับพบกับทีมงานของศรรามน้ำเพชร แล้วก็สิบแปดเมษายนครับตลาดเจ้าพรม สิบเก้าเมษายนนะครับอุทัยครับพี่น้องบ้านฟักทอง ในขณะที่พระองค์จะเสด็จเข้าพักก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง
แม่นม
เพคะ
ยามเมื่อเราจะเสด็จเข้าพัก เหตุไฉนกันเล่า เจ้าจึงปล่อยให้องค์ราชบุตรของเราร้องห่มร้องไห้เช่นนี้หมายความว่ายังไงกัน
เออคือว่าองค์ราชบุตรของพระองค์ไม่ได้ร้องนะเพคะ
เป็นไปไม่ได้
จริงๆนะเพคะ
เมื่อครู่ที่เราได้ยินเสียงเด็กร้อง
องค์ราชบุตรไม่ได้ร้องจริงๆนะเพคะ
ถ้าไม่ใช่ลูกของเราน่าจะเป็นเด็กที่ไหนแม่นม
ลูกกล่าวฉันเองพระเจ้าค่ะ
ไอ้คุณ มึงบอกว่าลูกของมึง หมายความว่ายังไงกัน
ขอเดชะพระองค์ท่าน ที่ผมจะอยู่กินแผ่นดิน รานา เกล้าหม่อมฉันได้เป็นสปายสายลับ สืบดูหอคูประตูรบให้กับพระองค์ท่าน แต่องค์เหนือหัว พระองค์ท่านจำความจริงได้ พระองค์ชุบเลี้ยงเกล้าหม่อมฉันเยี่ยงเฉลยศึก แต่พระองค์ท่าน ที่มีลูกสาว แต่ว่าเฟื่องฟ้า หม่อมฉันได้แอบอยู่กินจนมีพยานรัก ถึงสองคน หม่อมฉันรู้ตัว ว่าพระองค์ท่านพาโล คิดจะฆ่ากระหม่อมฉัน กระหม่อมฉัน จึงผ่าท้องเฟื่องฟ้า เพื่อนำสายเลือดและสายลม กลับสู่ดินรานาไทย การที่กระหม่อมฉันทำเช่นนี้ เกล้าหม่อมฉันต้องการพิสูจน์ให้พระองค์เห็นว่า เกล้าหม่อมฉัน ไม่ได้เป็นคนขายชาติ หรือเป็นกบฏดังที่พระองค์ท่านคิดเลยพระเจ้าค่ะ
ไอ้คุณ คำที่มึงพูดมาทั้งหมดมันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอวะ
ผมฉันพูดความจริง
มึงจากแผ่นดินลานนาไทยไป มึงบอกว่ามึงไปมีเมีย มึงจะให้กูเชื่อมึงเลยไอ้ดอกดิน
พระองค์ พระองค์เชื่อเถอะ บางทีข้าผมฉันก็มีได้พระเจ้าค่ะ
มีได้ไม่ว่า นี่มึงนอกใจกูด้วยนะไอ้ดอกดิน
คนสวยเนาะพูดยาก
ให้โอกาสของฉันได้พัก
ถ้าเป็นมึงเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อ ถ้าเป็นไอเอสนะไม่แน่ใจ นั่งมองเข้าไป ก็ได้
ให้อภัยกระหม่อมฉันเถอะพระเจ้าค่ะ
ถ้ามึงมั่นใจว่าคำที่มึงพูดมานั้นเป็นความจริง กูจะเชื่อใจมึงอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ โทษตายกูจะเว้น แต่โทษเป็นกูจะให้กับมึงไม่ได้ นี่คือองค์ราชบุตรของกู จะให้มึงเป็นผู้ที่ชุบเลี้ยงมัน ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่มึงมีทั้งหมดให้กับลูกชายกู แต่แผ่นดินที่มึงสมควรจะอยู่ ไม่ใช่แผ่นดินลานนาไทยแห่งนี้ จะต้องเป็นบ้านทุ่งทองกวาวเท่านั้น ครบกำหนดยี่สิบปี ให้องค์ราชบุตรกูมาขึ้นเฝ้า ขอให้มึงโชคดี
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
เราเป็นมหากรุณา ที่ให้เวลาแก้ตัว รอดมาจากถูกตัดหัว ที่ทำชั่ว เออชาว ทั้งเพลงควรเพลงดาบ เราจะจับมือสอน จะสอนให้ครบ หมดทุกตอน กระหม่อมจะสอนดังกล่าว จัดเลี้ยงให้ดี ให้เด่น ให้คน เห็น เป็นดาว
นี่ครับได้ลูกช่วยชีวิตเอาไว้ครับคุณวิชัย
ขอบพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมันโทรหาพี่ว่ะ ถามมันดิอยู่ไหน